เมื่อได้ยินว่าวัดนี้รางวัลที่หนึ่ง เจ็ดงวดไปสิคะ รออะไร แต่ทางที่เราไป อืม แมปอะไรนี้ แล้วรถมันสวนกันได้อ๋อ โอ้ เขาไม่ได้รีวิวทางมาเนาะ
อ๋อไปได้ไปได้ เอาหมาหอนเลยอะ ไปไปหมาหอนหมาหอน
แล้วคือลืมไปแข่งนี้ เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวบันทึกไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
นางรำเต้นได้ด้วย
ใช่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์
อืม
หึ
อะไรอ่ะเก้า
เก้าหนึ่งเหรอ
เก้าหนึ่ง
เอาสองตัวเลยตัวอ๋ออีกตัวหนึ่งแม่อีกตัวหนึ่งนะ ได้อีกเลยนะ อืม อุ้ย ใช่ไหมอ่ะ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
น่าจะหกอ่ะ
เออเหมือนจะหกแต่จางมากเลย
เออเหมือนจะหกอ่ะ
อืมใช่หกแหละ
คิดว่าหกอืม เออเลขชอบอยู่เด้
ถ้าพี่ถูกพี่เอาชุดใหม่มาใส่ไหมเลข ไหม จะได้ชัดๆหน่อยไหม
มีไหมอ๋อได้ถ้าถูกอ่ะหนูจะเอาไข่ที่มีตัวเลขมาถวายด้วยนะแม่เพราะว่าอันนี้มันไม่ชัดเลยคนอื่นตาสอมันจะมองไม่เห็นจ้ะ มันไม่น่าวิ่ง
มันคือถนนเส้นสามศูนย์หนึ่งศูนย์
ไม่ดีกว่าเหรอแม่ อ่า
ออกขวาเหรอคะ
ใช่ออกขวายาวเลยจ้ะ
อ๋อ จากวัดเลี้ยวขวา
จ้ะออกจากวัดใช่ออกจากวัดแล้วแกผ่านหน้าวัด
อ๋องั้น
ไอ้หนูมาคือไม่มีรถมาเลยไม่
สแกปุ๊บ มันก็จะเป็นสายเอเชียเลยค่ะสุดทางวัดสแกแล้วมันจะเป็นสาย
เฮ้ยแล้วมันเป็นป่าแล้วเป็นเลนเดียวด้วยแล้วเป็นป่า